ระยะการขุดมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับไหนดูซิว่ามันจริงหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเจ้านี้คือแบบขุดพื้นหายไปเลยเหรอ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRzเกม Minecraft นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็มี Data Pack จะมาเล่นกันนะครับก็สำหรับ Data Pack ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมีลุง Villager เนี่ยที่จะจบเกมให้กับเราเนี่ยครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมจะไม่ได้เล่นแบบเป็น Minecraft Challenge นะฮะคือแบบอยากลองเล่น Data Pack ดูเฉยๆนะครับผมเอาเป็นว่าอย่างแรกเนี่ยการที่เราจะให้ Villager จบเกมให้เราได้เนี่ยเราก็ต้องเจอมันก่อนดีฮะตอนนี้เนี่ยเราเกิดมาใน biome plains นะครับผมน่าจะมีหมู่บ้านหรือเปล่าเอาล่ะมาเหมือนจะเจอแล้วนะครับผมเป็นหมู่บ้านตรงภูเขานั่นเองครับเอาเป็นว่าอย่างแรกเลยเราจะต้องมีอ่ะ emerald ก่อนนะครับผมเอาไว้ทำให้มันเชื่องนั่นเองครับเอ้ยพูดแปลกๆว่ะเหมือนแบบ villager เป็นสัตว์เลี้ยงเลยฮะแต่มันก็ประมาณนั้นแหละคุณผู้ชมซึ่งถ้าในหมู่บ้านมันไม่มีให้เนี่ยน่าจะต้องเสกเอานะครับอย่างที่บอกครับผมวันนี้เนี่ยเรามาเล่นแบบไม่ซีเรียสนะครับคลายเครียดครับผมอ่าบ้านนี้เนี่ยน่าจะมีกล่องอยู่นะครับขอ emerald หน่อยได้ไหมเราจะให้ลุงเนี่ยมาเป็นลูกน้องของเราครับโอ้โหขนมปังเหรอเกินไปหรือเปล่า emerald สักเม็ดไม่ได้เลยเหรอฮะเฮ้ยผู้ชมเหมือนจะไม่มีว่ะใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ยบ้านหลังนี้นะครับมีกล่องหรือเปล่าโอ้โหไม่มีจริงด้วยว่ะโอเคไม่เป็นไรถ้าไม่มีนะครับเราก็จะเสกมาเลยครับผมอ่ะประมาณชุดหนึ่งแล้วกันไหนดูซิเราสามารถทำให้ลุง villager เนี่ยเป็นลูกน้องได้จริงหรือเปล่านะครับเอาตัวไหนดีวะเริ่มจากตัวนี้ละกันนะครับเจ้านี้โยนเข้าไปดีครับเอ้าไม่เห็นได้เลยโยนเข้าไปนะครับปึ๊บอ่านี่ไงเท villager นะครับผมก็คือแบบไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเชื่องแล้วนะครับอ่าขอทำเพิ่มได้ปะโยนเข้าไปอ่านี่ไงมีสองตัวแล้วนะครับเอาสักประมาณอ่ะสี่ตัวแล้วกันนะครับผมเอามาช่วยงานเรานั่นเองครับโยนเข้าไปได้ปะอ่านี่ไงตัวที่สามแล้วครับเราจะได้มีแก๊ง villager เนี่ยที่เป็นลูกน้องของเรานะครับทำไมไม้ตัวนี้มันพังหมดเลยวะเนี่ยอย่าบอกนะครับว่ามันขุดให้เราอ่ะพังหมดเลยที่เป็นไม้เนี่ยลุง villager ใช่ไหมเข้าร่วมแก๊งโบ้ดีกว่าได้ยังได้ยังนี่ไงเรียบร้อยครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็มีลูกน้องอยู่สี่ตัวแล้วนะครับถ้าที่ผมไปดูมาเนี่ยเหมือนว่ามันจะช่วยแบบทำงานต่างๆให้เราได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราอยากตัดไม้เนี่ยอ่ะเราก็จะวิ่งมาที่ป่านะครับผมถ้าเรากด shift มันก็จะ warp มาเลยฮะไหนดูซิอยู่กลางป่าแล้วนะครับกด shift ไป warp มาปะเอ้ยไม่เห็นมาเลยปึ๊บอ๋อนี่ไงมาแล้วผู้ชมโอ้โหมาเพียบเลยฮะแล้วก็มันก็ทำท่าเหมือนแบบกำลังตัดอยู่หรือเปล่านะครับเอ้ยนี่ไงพังมาแล้วว่ะสุดยอดนะครับอะไรวะเนี่ยเราได้แรงงานฟรีว่ะมาช่วยกันตัดหน่อยเพื่อนเรามีสี่ตัวไม่ใช่เหรอไปไหนหมดวะน่ะผมมาตัวเดียวนะครับแต่ไม่เป็นไรถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับตัดไปเอาล่ะเจ้านี้ไหนดูซิมันมีสูตรค้าใหม่หรือเปล่านะครับเปิดกล่องค้าไปครับผมเหมือนจะมีเป็นอ่ะไมโทเค็นเหรอฮะไหนดูซิคืออะไรใช้เป็น oak log นะครับผม pickaxe ไม้แล้วก็ตรงกลางคืออะไรอ่ะ wood chunk เหรอได้มาจากการแบบให้ villager เนี่ยมันขุดให้เรานะครับแสดงว่าเราก็ต้องใช้แรงงานมันจะเยอะเลยดิอ่ะตัดไปตัดไปบางทีมันไม่ยอม warp มาขยับมันนิดนึงแล้วกันมายังอ่านี่ไงแล้วมันก็จะตัดไม้ให้เรานะครับน่ารักจัดเลยดูดิตัดพรึบเลยแต่ว่ายังไม่เห็นมัน drop เลยอ่ะไอ้นี่มันเป็นแบบ wood chunk ที่ไว้ craft เมื่อกี้เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันว่ามันจะโผล่มาหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเจ้านี้เนี่ยเดี๋ยวเรามา craft ของรอดีกว่าก็จะเป็นแบบ pickaxe ทั้งหมดสี่อันนะครับอ่าโอเคมา craft เพิ่มอีกสามอันใช่ไหมหนึ่ง สอง สามนะครับเรียบร้อยแล้วก็ oak log ใช่ไหม oak log ก็มีแล้วนะครับขาดแค่นั้นอ่ะเมื่อไหร่มันจะ drop วะเนี่ยเหยียบมาตรงนี้หน่อยละกันตัดไม้ไปเพื่อนใช้งานแล้วบอเร็วเร็วเร็วเราต้องการไม้นะตอนนี้เนี่ยผมมาสองตัวนะครับที่เหลือไปไหนวะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตัดแล้วครับปึ๊บเอาล่ะเอ้ยนี่ไงได้มาแล้ว wood chunk นะครับผมไหนดูซิมันทำอะไรได้ฮะจากวันนี้ก็มา craft กันเลยดีกว่านี่ mine token นะครับมีของน่าจะครบแล้วหรือเปล่าใช่แล้วแหละจากวันนี้กดมาเลยครับเอ้ายังนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพียกไม้สี่อันนะครับไม้ log เอ้าขาดอะไรไปอ่ะงงอ่ะคุณผู้ชมเราวางเองเลยแล้วกันนี่ไงได้มาแล้วนะครับแล้วก็คือทำไงถือไว้เหรอปึ๊บอ๋อนี่ไง unlock นะครับผมเหมือนจะได้สูตร craft ใหม่ด้วยเนี่ยคืออะไรอ่ะอันนี้ก็จะเป็น mine token อ๋อเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นระดับ stone นะครับอันนี้คือระดับ iron เหรอใช้เป็นแบบพวกที่ขุดหินอะไรอย่างงี้นะครับถ้าที่ผมไปอ่านมาเนี่ยไอ้ mine token นะครับผมมันก็จะเป็นแบบยิ่งเราอัปเกรดเนี่ยระยะการขุดมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับไหนดูซิว่ามันจริงหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเจ้านี้คือแบบขุดพื้นหายไปเลยเหรอเกินไปหรือเปล่านะครับโอ้โหพออัปเกรดแล้วแบบกลายเป็นเครื่องถางหินเลยฮะไหนลองใหม่ดิขุดลงไปเพื่อนอ่านี่ไงสามารถเจาะเหมืองได้เลยนะครับลงไปเออไปเรื่อยๆครับผมถึงมันจะโผล่มาแค่สองตัวเนี่ยแต่ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับลงไปเจาะเหมืองเป็นของตัวเองได้เลยเนี่ยนี่คือแรงงาน villager จริงเหรอเอาล่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องการหาหินกับเหล็กใช่ไหมระดับแรกเนี่ยต้องการแค่หินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้จะ craft ได้แล้วครับผมต้องการที่ขุดหินเนี่ยสี่อันนะครับอ่ะแล้วก็มีอะไรอีกหรือเปล่านะอ๋อนี่ stone chunk นะครับก็ต้องให้ลุงเนี่ยขุดไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะ drop มานั่นเองขุดเหมืองไปดิครับอ่าขุด stone ไปเพื่อนก็ต้องแบบค่อยๆเก็บไปครับผม stone chunk ของเรานะครับมันเป็นเหมือนวัตถุดิบหลักเนี่ยในการ craft เลยนะครับผมแต่ว่าพูดถึงก็หนุกดีเหมือนกันนะแบบเอาของมา craft เนี่ยเพื่ออัปเกรดอีกทีนึงครับนี่ไงได้มาแล้วอัปเกรดให้ลุงของเราเนี่ยมันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับและสำหรับอย่างต่อไป mine token iron ครับผมวางไว้สี่อันแบบนี้นะครับเอาที่ขุดไม่ครบนี่หว่าโอเคมาได้แล้วนะครับระดับ iron กดมาดิครับผมเจ้านี้อัปเกรดไปนะครับฟึบอ่านี่แล้วก็ปลดล็อกระดับต่อไปเหรอคืออะไรอ่ะอันนี้จะเป็นระดับ diamond เลยนะครับแสดงว่าอันนี้เนี่ยเราก็ต้องหาเพชรให้เจอว่ะไหนลองดูดิพลังที่มันอัปเกรดนะครับโหดขึ้นหรือเปล่าโอ้โหคุณผู้ชมหายไปแบบเยอะจัดเลยอะไรวะเนี่ยเอาใหม่นะลงไปข้างล่างนะครับมันอัปเกรดโดยการที่แบบขุดให้แค่แร่เลยอ่ะพวกหินนี่คือไม่ drop แล้วนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะเอาล่ะลงไปเรื่อยๆเพื่อนหาเพชรกันดีกว่าเอาล่ะเหมือนเจอเป็นเหมืองใหญ่เลยเนี่ยเอ้ยลุง villager มันแบบตบ monster ให้เราด้วยว่ะน่ารักจัดนะครับอะไรวะเนี่ยมันน่ารักขนาดนี้เลยเหรอเอาล่ะตอนนี้เริ่ม lag แล้วครับเอ้ยมันขุดเกินไปหรือเปล่าเนี่ยสู้ monster ให้หน่อยเร็วเร็วจัดการ monster หน่อยเอาล่ะนี่ไงมันก็จะวิ่งมาตบซอมบี้เลยนะครับเป็นภาพที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับผม villager ตบซอมบี้ให้เนี่ยแล้วก็ทีนี้เนี่ยเตาเผาซะหน่อยละกันครับฟรึบอ่าเผาเหล็กเอาไว้นะครับมีอีกหรือเปล่าขอหน่อยเหล็กเนี่ยขุดไปครับผมโอ้โหแร่ drop แบบเยอะจัดอะเอ้ามันขุดตรงนี้ด้วยเหรอให้มันมาขุดทางนี้ต่อละกันนะครับอ่ะสมแล้วจริงนะที่เป็นลุง villager ของเราครับผมดูดิใช้งานได้ดีจัดอะเฮ้ยผู้ชม drop มาแล้วว่ะอันนี้คือแบบไม่ได้ขุดเพชรนะแต่ว่า drop มาให้เฉยเลยว่ะก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเอ้ามีสองอันด้วยโอ้โหจังวันนี้มันก็ต้องเก็บเอาไว้ดิครับปึ๊บเก็บไว้เลยอุตส่าห์ drop มานะครับซึ่งสำหรับอย่างต่อไปเนี่ยใช้เป็นที่ขุดเหล็กสี่อันนะครับก็น่าจะ craft ได้แล้วปะประมาณเนี้ยค่อยๆอัปเกรดลูกน้องของเราไปเรื่อยๆนะครับโอเคมาที่ขุดเหล็กสี่อันนะครับผมจัดไปแล้วก็ craft เลยแล้วกันฮะเอาล่ะอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ diamond ครับผมไหนดูซิอย่างต่อไปคืออะไรฮะเหมือนจะเป็นแบบว่าเอ้ยมันเป็นคนละอย่างแล้วปะอันนี้คือแบบใช้บล็อกเหล็กด้วยฮะจากที่ไปดูมาเนี่ยเหมือนว่าโทเค็นอันนี้มันจะเพิ่มแบบจำนวนลูกน้องได้นะครับผมน่าจะใช่แหละถือว่าแจ่มเลยฮะแสดงว่าเจ้าวันนี้ เราจะต้องหาเหล็กเพิ่มนะครับผมต้องการบล็อกเหล็กอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยลองพลังกันเลยดีกว่านะครับเอาไปตรงนี้แล้วกันไหนดูซิมันจะขุดโหดแค่ไหนนะครับกด shift ไปเลยโอ้โหคุณผู้ชมทะลวงเลยฮะโหดจัดอะอะไรวะเนี่ยไปเลยไปเลยหาเหล็กอย่างรวดเร็วฮะประมาณนี้น่าจะพอนะครับผมเนี่ยเราไปลองขุดต่อเลยเดี๋ยวเอ้ยเจอเพชรด้วยเหรอไหนๆก็เจอเพชรเนี่ยให้มันขุดแล้วหน่อยแล้วกันเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราได้ลูกน้องเพิ่มมันก็น่าจะดีเหมือนกันนะบล็อกเหล็กสี่อันนะครับจัดไปอ่ะน่าจะได้แล้วปะโทเทมของเราครับผมนี่ไงเหล็กสี่อันแบบนี้นะครับ diamond chunk ครับผมจัดมาเลยอ่ะโทเทมมันใหม่นะครับไหนดูซิทำอะไรได้ครับผมกด shift ไปครับปึ๊บอ่ะนี่ไงมันคือเสกลูกน้องเพิ่มหรือเปล่าอ่ะเนี่ยตอนนี้มีสองตัวนะครับกด shift ไปแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มจำนวนก็ได้ฮะเอาเป็นว่าดูเป้าหมายอย่างต่อไปเดี๋ยวครับเป็นโทเทมอะไรอ่ะ warrior totem ครับผมอันนี้เหมือนจะใช้เพชรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช้เพชรเยอะเหรอไม่ต้องห่วงฮะยังไงเราก็หาได้เยอะอยู่แล้วขุดลงไปเลยครับเหมือนว่าโทเทมอันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันจะทำให้ลุง villager ของเรามันมีดาบเพิ่มขึ้นนะครับแบบถือดาบเพชรอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่อยากรู้ว่าลูกน้องของเราเนี่ยมันจะมีได้เยอะแค่ไหนนะครับลุง villager แล้วก็โยนเข้าไปอ่ะเพิ่มมานะครับเพิ่มไปอีกได้หรือเปล่าเฮ้ยไม่หนีดิเฮ้ยเราจะต้องขังมันไว้ครับเสกไว้ตรงนี้ใช่ไหมโยนเข้าไปครับผมปึ๊บอ่านี่เสกมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับถ้ามีลูกน้องเยอะเนี่ยเราจะได้ทำงานได้เร็วขึ้นไงเอาล่ะไหนดูซิเจ้านี้กด shift ไปครับปึ๊บอ่าโผล่มาสามตัวแล้วครับผมถือว่าช่วยๆกันนะนี่ไงเจอเพิ่มเลยฮะโคตรเยอะครับผมสุดยอดจริงอะไรจริงแต่พูดถึงเนี่ยเราก็ต้องการเพชรเยอะเหมือนกันนะอัปเกรดพลังให้พวกลุงๆครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอบ่อลาวาเลยเหรอเกินไปหรือเปล่านะครับอ่าขุดตรงนี้ต่อแล้วกันเกือบตกไปแล้วอ่ะเอาล่ะได้มาสิบห้าอันแล้วนะครับผมไหนดูซิวางกล่องค้าไปฮะโทเทมอย่างต่อไป warrior ใช่ไหมอย่างแรกก็จะเป็นบล็อกเพชรสี่อันครับผมพอหรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะสี่อันนะครับจัดมาแล้วก็เป็นดาบเพชรเนี่ยสี่อันเหมือนกันฮะเรียบร้อยครับผมมาครับเลย iron chunk ตรงกลางนะครับแล้วก็เพชรล้อมรอบครับผมมาแล้วเจ้าวันนี้ใช้เข้าไปครับซึ่งลุง villager ของเราเนี่ยมันก็น่าจะถือดาบแล้วใช่ปะต้องให้มันลองแบบเจอพวก monster เนี่ยครับผมสมมุติว่าเป็นซอมบี้แล้วกันอ่ะโอเคไหนดูซิวางไว้นะครับนี่ไงผู้ชมถือดาบเพชร enchant ว่ะโคตรโหดนะครับโอ้โหฟันทีสองทีตายเลยอะเจ้าวันนี้คือแบบมีสุดยอดลูกน้องไปแล้วดิแล้วถ้าเป็นแบบว่า iron golem เลยครับมันจะโจมตีหรือเปล่า summon iron golem ดูอ่ะจากวันนี้นะครับเสกมาแล้วเฮ้ย iron golem มันก็โดนเหมือนกันว่ะโดนสองตัวนี้ลุมแทงฮะโอ้โหตายครับผมไม่กี่ทีก็ตายแล้วโหดเกินไปหรือเปล่ามันได้นักฆ่ามาเป็นลูกน้องเลยว่ะมีโทเทมต่ออีกหรือเปล่านะครับอ่าไปนึงเช็คก่อนเฮ้ย portal hacker ว่ะใช้เป็น ender pearl สี่อันนะครับแล้วก็บล็อก lapis เหรอซึ่งถ้าเป็นบล็อก lapis เนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับอ่าไปนึงบล็อก lapis ใช่ไหมสี่อันครับผมส่วนอย่างต่อไปเนี่ยเราจะต้องหาเป็น Enderman นะครับเออเดี๋ยวๆมันยังขุดอยู่เลย Enderman เหรอไปหาที่ไหนดีวะเนี่ยหาจากในเมืองนี้มันจะเจอบ้างหรือเปล่านะครับมันก็ต้องลองดูเดี๋ยวครับเนี่ยเจ้านี้ขึ้นมาด้านบนนะครับเฮ้ยมีห้าตัวเลยเหรอลูกน้องเราเนี่ยเยอะจัดนะครับโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แค่ห้านี่หว่ามันมีอยู่ไปทั่วเลยอะโคตรเยอะนะครับลูกน้องเจ้านี้ตัวอะไรก็มาเหอะฆ่าได้หมดนะครับ Enderman ใช่ไหมมีอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะไม่เห็นเลยแต่ไม่เป็นไรเราจะเสก monster มานะครับถ้าเราเจอ monster เนี่ยแล้วก็แค่เรียกองครักษ์มาครับผมดูดิไล่ฆ่าหมดแล้วเหรออ่าไม่เจอใช่ไหมไม่เป็นไรเสกเลยแล้วกันฮะง่ายดีเอาล่ะแล้วเราจะมาดูดีกว่าว่ามันจะฆ่า Enderman ได้เร็วแค่ไหนนะครับวางไปเลยเอาแบบเยอะจะจัดอะโอ้โหคุณผู้ชมดูดิไล่ล่าแบบ Enderman อาจจะสูญพันธุ์ได้เลยนะครับการล่าขนาดนี้เนี่ยแล้วแต่ละตัวถือดาบเพชรแบบโหดจัดเลยครับผมฆ่ามันให้หมดครับเจ้านี้อ่านี่ไงค่อยๆ drop มาแล้วนะครับภายในแป๊บเดียวเนี่ย Enderman ที่ผมเสกมาชุดหนึ่งเนี่ยกำลังตายไปเรื่อยๆแล้วฮะแทบจะไม่เหลือเลยนะครับผมโหดเกินอะไรวะเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะมาเพิ่มจำนวนอ่ะลูกน้องแบบให้มันเยอะที่สุดเลยฮะไหนดูซิเราจะมีลูกน้องได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับอ่าไปนึงต้องให้มันอยู่ในหลุมน่าจะดีกว่าวะอย่างแรกเลยเสกมาตัวหนึ่งนะครับโยนเข้าไป อ่านี่เพิ่มจำนวนนะครับเราได้สร้างอ่ะกองทัพมันแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วครับสมมุติว่าประมาณนี้แล้วกันน่าจะสิบกว่าตัวแล้วแหละแล้วก็กด shift ไปครับโอ้โหคุณผู้ชมเป็นหมู่บ้านเลยอะลุมขุดอะไรเงี้ยนะครับเอาใหม่ขุดลงพื้นครับผมโอ้โหยับฮะขุดยับฮะซึ่งถ้ามันเจอ monster เนี่ยมันก็จะไปลุมแทงแบบนี้เลยแล้วเราก็จะมา craft อย่างต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมอ่านี่ไง Portal Hacker ใช่ไหมวางอันนี้ไปสี่อันนะครับเพชรตรงกลางแล้วก็ Ender Pearl ครับผมไหนดูซิมันจะเป็นยังไงโทเค็นอันสุดท้ายปะน่าใช่นะครับใส่เข้าไปเลยอ่ะ Portal Hacker Unlock นะครับผมถ้าที่ผมไปดูมาเนี่ยมันจะทำให้แบบข้างใต้ของเราเนี่ยมันเป็น stronghold เว้ยไหนลองดูดิอ่าถ้าเป็นแบบนี้น่าจะเสียเวลานะครับขอแวะดูมาหนึ่งเออเดี๋ยวนะมันไม่ค่อยพังเลยเหรอมันเป็น stronghold จริงด้วยนะครับโอเคประมาณตรงนี้แล้วกันแล้วเราก็จะขุดไปเรื่อยๆครับผมมาเฮ้ยแต่ถ้ามันแบบเผลอทำลาย stronghold มันจะเป็นไงวะค่อยๆขุดลงไปแล้วกันฮะเอ้ยนี่ไงผู้ชมเจอแล้ว stronghold นะครับอันนี้คือชั้นแรกใช่ไหมขุดไปดิครับผมขุดลงไปเออจะเข้าไปข้างในอ่ะเร็วขุดเร็วขุดเร็วนี่ไงได้ทางเข้าแล้วนะครับเรามาสำรวจกันเลยดีกว่าอยู่ไหนวะเนี่ยห้องที่เราต้องการขุดไปดิครับผมจะได้ไม่เสียเวลาเฮ้ยแต่ว่าแบบผมเสียวมันจะไปพังไอ้ห้องนั้นจริงๆนะเนี่ยก่อนที่เราจะเผลอไปพังนะครับโอเคมันเป็นห้องนี้ใช่ไหมผมจะพยายามไม่กด shift เลยนะครับไม่งั้นแบบเละแน่นอนตรงนี้เนี่ยทุบทิ้งไปครับผม Eye of Ender นะครับใส่ไปเลยครับผม Ender Dragon เนี่ยมันจะโดนลุมกระทืบหรือเปล่านะครับเปิดไปดีครับ let's go ไปเลยครับผมพาลูกน้องสุดโหดของเราเนี่ยมาลุมกระทืบฮะอย่างแรกเราก็จะ warp ขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วก็กด shift ไปมาปะเอ้ยคุณผู้ชมมันไม่มาเหรอไม่เป็นไรเรามาเสกลูกน้องกันใหม่เด้อบอกเลยเจ้าวันนี้ Ender Dragon เองไม่รอดแน่ใส่เพื่อนมาเลยอะเจ้านี้ครับผมมาลุมขุดนะครับแล้วก็ต่อย Enderman ก็บอกเป็นไงโอ้โหดูดิลุมอย่างกับซอมบี้ฮะไอ้ดาบเพชรที่มันเคยมีเนี่ยมันก็หายไปนี่หว่าอ่านี่ไง Warrior Totem นะครับได้หรือเปล่าวะอยากให้มันแบบถือดาบอะเหมือนว่ามันจะไม่ถือแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรแค่ลุง Villager เยอะๆนี่ก็โหดแล้วแหละเราจะให้ลุง Villager ทำลายได้ไงวะก็ไม่น่าได้นะครับเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ทำไมมันเริ่ม lag จังวะเนี่ย What the fuck เอาใหม่เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนก่อนแล้วกันครับแล้วก็กด shift ไปมันจะขุดแบบนี้ให้เราได้ป่าวะเออเนี่ยคุณผู้ชม lag จัดเลยอะเหมือนว่ามันจะ lag เกินไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรากด shift ตรงนี้เลยแล้วกันฮะไหนดูซิมันจะเป็นยังไง Ender Dragon มาตรงกลางนะครับกด shift ไปเลยเอาล่ะมันจะขุดให้เราหรือยังไงวะเฮ้ยคุณผู้ชมมัน lag ว่ะดูดิมันค่อยๆขุดเข้ามาแบบนี้นะครับเหมือนจะไม่ไหวว่ะโอเคกลับก็ได้ไม่ไหวจริงว่ะคุณผู้ชมไม่รู้ทำไมนะครับแต่ว่าเวลาอยู่ที่ The End เนี่ยมัน lag มากเลยนะครับผมเหมือนพลังที่ทำมามันหายไปหมดเลยนะครับเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันครับผมอย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ปั้นให้แบบลูกน้องของเรามันเก่งที่สุดแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยอยากเล่น Data Pack นี้ตามผมครับผมก็สามารถโหลดได้จากลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้คงเป็นเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ